มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้งได้ไหม
เดี๋ยว ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับเธอหรอก กลับไปอยู่กับยายซะสิ กลับไปคุณตาก็กลับไปรับฉันอีก คุณตาไม่ขนาดนั้นหรอก ไม่รู้จักคุณตาซะละ คุณตาหยิ่งจะตาย ไม่เห็นเกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวตรงไหน โถ่โง่จริง
เธอขายหนังสือพิมพ์ที่สี่แยกเป็นไหมล่ะ
เชอะเรื่องอะไรจะเป็น
โถ่ยโง่จริง
อีดอกศอก ดอกศอกเปิดเดี๋ยวนี้นะดอกศอกอย่าปิดนะดอกศอกดอกศอกดอกศอกเปิดเดี๋ยวนี้นะดอกศอกดอกศอกเปิดเปิดอย่าปิดดอกศอกดอกศอกดอกศอกใครดอกศอกอย่างนะใครทำมาเสียงดังดอกศอก ดอกศอก
เจโอ
นะสวย มันกวนกวนค่ะนะสวยอุตส่าห์ส่งสารชวนมันมานอนด้วยแต่มันน่ะนะคะ ก็พูดไม่ดีกับอุเลยค่ะ
เหรอมันพูดว่ายังไง
นะสวยอย่ารู้เลยค่ะมัน พูดถึงนะสวยด้วยนะคะ
อะไรนะ มันพูดพาดพิงถึงน้าไปเกี่ยวอะไรด้วย
มันว่านะสวยเป็น ลูกอิจฉานะคะ
อีบ้า โอ้ แล้วมันพูดหรือเปล่าว่าอิจฉาใคร
มันบอกว่าอิจฉาแม่มันนะคะมันว่านะคะเพราะว่าแม่มันเกิดมาคุณยายก็ลูบท้องนะสวยเลยนะสวยก็เลยเป็นลูกอิจฉานะคะ
มันต้องตาย
อีเด็กป้า ใช่ไหมคะคุณแม่ที่แม่เคยบอกว่าน้าสวยเป็นลูกอิจฉา
โอ้ แม่ว่าอูอย่าไปเกี่ยวข้องกับน้าสวยดีกว่านะคะ
ไม่ อูจะให้น้าสวยเล่นงานมันให้ตายเลย ทำไมล่ะคะคุณแม่ทำไมไม่ได้อ่ะ
โอ้คะ มิเห็นเหรอว่าน้าสวยอ่ะเขาเหมือนคนธรรมดาอย่างเราซะที่ไหนเขาอ่ะ เขาเป็นโรคจิตนิดๆไม่เห็นเหรอคะ ไปเร็ว
โอ๊ย นี่คุณ
อย่านะแก
อย่าอะไรคะ
อย่ากำเริบฉัน แก มันอีลูกหลานคนใช้ คนใช้ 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 นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้นะ ยายแกเนี่ยเป็นคนใช้ แกก็ต้องอยู่อย่างลูกหลานคนใช้เข้าใจไหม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 
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้นะ ยายแกเนี่ยเป็นคนใช้ แกก็ต้องอยู่อย่างลูกหลานคนใช้เข้าใจไหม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 
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
ดอกโศกเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าไม่หรอกมด
เหมือนคนร้องไห้เลย
ร้องไห้อะไรน้ำตาไม่เห็นมีเลย
มันร้องอยู่ข้างใน
ยาย
โศก
คิดถึงยายอะ
ยายก็คิดถึงเองโศกเอ้ย ยังไง อยู่สบายไหมลูก
อยากกลับมาอยู่กับยายอะ
ทำไม ทำไม ดูสิ มีใครทำอะไรเองหรือเปล่าฮะ
เปล่าหรอกจ้ะ ให้หนูกลับมานะยายจะช่วยยายทำขนม
นางโศก นี่ถ้าหนีกลับมาเนี่ย เขาเอาถึงตายนะ เขาให้เงินกูมาแล้ว นี่ยังอยากเห็นยายยังตายยังไงฮะ ฮะ
อดทนนะลูก อดทน
หนีสิโศก
หนีไปไหนล่ะ ไปแล้ว
โศก ทำไมต้องกลัวเขาด้วยล่ะ
เขาน่ากลัว และบ้านนั้นมีคนน่ากลัวหลายคนด้วย
จริงเหรอ ทำไมต้องอยู่ด้วยล่ะกลับมาอยู่กับยายสิ
ดอกโศก นี่หนูอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เอ้าดอกโศกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิ นี่เดี๋ยวก่อน วันนั้นเห็นน้ามายังแปลกใจอยู่เลย แล้วทำไมต้องไปขายหนังสือพิมพ์ด้วยล่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อนสิ นี่เพิ่งมาอยู่หรือว่าอยู่นานแล้ว อ้าวดอกโศกเป็นอะไรคุยกันก่อนสิ
ไม่ค่ะจะรีบไป
นี่ อยู่บ้านนี้นี่ อยู่แบบไหน
แบบลูกคนใช้
ดอกโศก
1
2
2 3
3 4
4
5
5
6
6
7
7
8 9
8 9
10
10 11 12 13จะทำลายสถิติแล้วเนี่ย 15 16 17
11 12 13 14 15 เล่นกันไหม
เล่น
มาทางนี้เลย อ่ะ
อ้นไปเล่นกับเขาทำไมอ่ะ
เราเล่นไม่ได้เหรอพี่โอ
มองเลยฉันไม่ให้น้องฉันเล่นกับเธอหรอก ฉันก็น้องเธอ น้องฉันโหไปฟังกันสิผมไม่ใช่น้องฉัน น้องฉัน
พี่โอ เขาพูดไม่จริงเหรอ
ไม่จริงมันเป็นลูกคนใช้มันจะมาเป็นน้องเราได้ยังไง
ก็คุณปู่บอกว่าเป็นพี่น้องกันนะ
แต่เราไม่รับสักอย่างรับไม่รับฉันก็เป็นน้องเธอแต่ว่าเธอต้องให้คุณตาบอกก่อนฉันถึงจะเชื่อ ฉันจะฟ้องคุณตาฟ้องทำเขานะอย่ามาบังฉัน ไปขยับ ฉันจะฟ้องคุณตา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  ฉันจะฟ้องคุณตา ฉันจะฟ้องคุณตา ฟ้องเลย ฉันจะฟ้องคุณตา เมื่อไหร่ล่ะท้าเหรอท้า พี่โอเอาเลยสิ มาเลยอุ มาเลย